การคัดเลือกที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการกองคลังในระดับต้น ในระดับกลาง ในระดับสูง ในการสรรหาในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้ จะใช้คำว่าคัดเลือก การคัดเลือกในครั้งนี้จะเป็นการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง นี่ก็เป็นเหตุผลว่าในรายนี้พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของมาตรฐานกำหนดตำแหน่งในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังนะครับ ทุกทิศทั่วไทยครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ และถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนครับ เรามาทำความเข้าใจแบบนี้ครับว่าในเรื่องของสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง ซึ่งลักษณะงานโดยทั่วไปนะครับในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นการปฏิบัติงานในเรื่องของการบริหารงานคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบาย ในเรื่องของการวางแผนการควบคุมการมอบหมาย การตรวจสอบประเมินผล แล้วก็รับผิดชอบในการปฏิบัติงานในด้านการบริหารงานการคลังหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารการคลัง ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของเงินกู้ การจัดระบบงาน งานบริหารงานบุคคล งานตรวจสอบที่เกี่ยวกับการเบิกจ่าย การปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการเสนอแนะ และก็การให้คำปรึกษา ใน การให้ความเห็นการให้สรุปหรือการบริการที่เกี่ยวข้องกับการอนุญาตที่เป็นอำนาจหน้าที่ของตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังนะครับ ซึ่งในลักษณะงานตรงนี้นะครับ พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจในลักษณะงาน ใน รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานกำหนดตำแหน่งแบบนี้ครับ ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะบอกลักษณะงานเอาไว้อยู่ 4 ลักษณะงาน 1 ก็คือเรื่องของแผนงาน นะครับ 2 จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงาน 3 จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพยากรบุคคล 4 จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพยากรแล้วก็งบประมาณ โดยมีสมรรถนะ ที่จะต้องแสดงออก สำหรับท่านที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังในระดับต้น ท่านจะต้อง มีสมรรถนะหลักอยู่ 5 สมรรถนะ 1 ก็คือเรื่องของการเป็น ผู้ที่มีพฤติกรรมในการเป็นผู้ที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ 2 ในเรื่องของการยึดมั่นในความถูกต้องแล้วก็จริยธรรม 3 ในเรื่องของความเข้าใจในองค์กรระบบงาน 4 การบริการที่เป็นเลิศ 5 การทำงานเป็นทีม ท่านจะต้องแสดงออกให้เห็นว่าท่านมีสมรรถนะ หลัก ซึ่งเป็นสมรรถนะที่ข้าราชการพนักงานทุกคนเนี่ยต้องมีร่วมกันใน 5 สมรรถนะนี้นะครับ ประการที่ 2 ครับ ผู้อำนวยการกองคลังในระดับต้นท่านจะต้องแสดงให้เห็นถึงการมีสมรรถนะ ประจำผู้บริหารอีก 4 สมรรถนะ 1 คือเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง 2 ในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ 3 ในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคน 4 ในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ ผู้อำนวยการกองคลังในระดับต้นจะต้องแสดงออกในระดับที่ 1 นี้ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ครับก็คือสมรรถนะประจำสายงานครับ ท่านจะต้องมี สมรรถนะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็การดำเนินการเชิงรุก ท่านจะต้องมีการวางแผนแล้วก็การจัดการท่านจะต้องมีการสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนท่านจะต้องทำให้เกิดความเข้าใจพื้นที่และการเมืองท้องถิ่นและการสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่น พฤติกรรมเหล่านี้ท่านจะต้องแสดงออกในระดับที่ 2 นะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ท่านสามารถที่จะเลือกวิธีการในการเตรียมตัวสอบในครั้งนี้ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนด้วยการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับว่าเป็นอิสระของผู้เรียนครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ